ตำนานเขานางพันธุรัตน์ เทือกเขาเจ้าลายใหญ่ เป็นพื้นที่ตั้งของวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ โดยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่ออนุรักษ์สถานที่อันเกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยเรื่อง สังข์ทอง มีพื้นที่ 1,562 ไร่ สภาพของภูมิประเทศทั่วไปเป็นเทือกเขาหินปูน ที่มีลักษณะทางภูมิทัศน์เป็นประติมากรรมธรรมชาติ มีลักษณะสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ มองดูคล้ายนางยักษ์นอนหงาย จึงมีชื่อเรียกเทือกเขานี้อีกชื่อว่า เขานางพันธุรัตน์ โดยวางตัวในแนวทิศเหนือใต้ ในอดีต บริเวณส่วนศีรษะจะมีแท่งหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เรียกว่า โกศนางพันธุรัตน์ เนื่องจากมองดูคล้ายโกศที่เก็บกระดูก ซึ่งได้พังทลายลงมาเมื่อปี พ.ศ. 2537 เมื่อปี พ.ศ. 2539 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จแปรพระราชฐานประทับ ณ พระราชวังไกลกังวล ในระหว่างนั้น พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเสด็จเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ผ่านเขานางพันธุรัตน์ ทรงทอดพระเนตรเห็นร่องรอยเขาที่พังทลายลงมา จึงมีพระราชดำรัสถามถึงรายละเอียดการระเบิดหิน และทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ให้อนุรักษ์เขานางพันธุรัตน์ไว้ให้ได้ เนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางวรรณคดี และให้ฟื้นฟูพื้นที่บริเวณที่มีความทรุดตัวของภูเขา โดยการปลูกต้นไม้ เพื่อป้องกันการพังทลายในอนาคต โดยให้ทุกคนทุกส่วนต้องช่วยกัน กรมป่าไม้จึงได้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ โดยให้อยู่ในความควบคุมดูแลของสำนักงานป่าไม้เขตเพชรบุรี ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2542 เป็นต้นมา สภาพป่าในพื้นที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. ป่าเบญจพรรณ เป็นป่าโปร่ง ดินมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำ ต้นไม้ส่วนใหญ่มีลักษณะแคระแกร็น 2. ป่าดิบแล้ง พบตามบริเวณหุบเขาและลำห้วยในพื้นที่บริเวณนั้น ดินมีลักษณะดำ ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง เขานางพันธุรัตน์เป็นเทือกเขาใหญ่ยาวเป็นแนวสลับซับซ้อน มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับผู้หญิงนอนหงาย ซึ่งจากลักษณะเช่นนี้ จึงทำให้กลายเป็นตำนานของชาวเพชรบุรี ที่มีความสอดคล้องกับวรรณคดีไทยเรื่อง สังข์ทอง เรื่องราวระหว่างนางยักษ์ที่รับเลี้ยงบุตรของมนุษย์ ซึ่งถือกำเนิดจากหอยสังข์ แล้วจบลงด้วยโศกนาฏกรรม โดยตามตำนานของชาวเพชรบุรีได้กล่าวไว้ว่า นางพันธุรัตน์ได้มาเสียชีวิตที่นี่ จากเหตุการณ์ตอนที่นางได้อ้อนวอนให้พระสังข์ลงมาจากยอดเขา แต่ถึงแม้จะอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ กระทั่งตรอมใจตาย จึงจัดการทำศพที่นี่ ชาวบ้านจึงเรียกเขาลูกนี้ว่า เขานางพันธุรัตน์ สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เนื้อหาในวรรณคดีเรื่องนี้ได้มีการกล่าวถึงนางพันธุรัตน์ไว้ในตอนที่ 3 คือ ตอนนางพันธุรัตน์เลี้ยงพระสัง และตอนที่ 4 คือ พระสังหนีนางพันธุรัตน์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติภายในเขตของวนอุทยาน อาทิเช่น กระจกนางพันธุรัตน์ ตามตำนานเล่าว่า ในจุดนี้เป็นจุดที่นางพันธุรัตน์เอาไว้ส่องกระจก เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของตนก่อนที่จะไปพบกับพระสัง ว่านางมีร่องรอยของความเป็นยักษ์ เช่น คราบเลือดจากการออกไปหาสัตว์ป่ากินหรือไม่ บ่อชุบตัวพระสัง เป็นสถานที่ที่พระสังมาชุบตัวในบ่อทองตามตำนาน สภาพพื้นที่ในบริเวณนี้มีลักษณะคล้ายกับหลุมขนาดใหญ่ ลึกลงไปหลายสิบเมตร เบื้องหน้าคือแนวผาหินล้อมรอบหลุม ส่วนเบื้องล่างเขียวชอุ่มไปด้วยพันไม้นานาชนิดที่ขึ้นอยู่เต็มไปหมด แทนที่จะเป็นน้ำหรือว่าทองอย่างในวรรณคดี ลานเกิดแก้ว สาเหตุที่เรียกว่าลานเกิดแก้ว เนื่องมาจากพื้นที่ในบริเวณนี้มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับรองเท้าของผู้หญิง ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อเรื่องของวรรณคดี ในเหตุการณ์ตอนที่พระสังกลับลงมาจากบ่อต้องห้าม และได้เดินสำรวจในบริเวณปราสาท จนไปพบรูปเงาะ เกิดแก้ว และไม้เท้า จึงคิดวางแผนที่จะหลบหนีจากนางพันธุรัตน์เพื่อกลับไปหาตายาย และพระนางจันเทวีที่เป็นแม่ โดยลานเกิดแก้ว มีลักษณะเป็นลานกว้างประมาณ 3 ไร่ เป็นที่ราบระหว่างเขา มีต้นไม้ขึ้นอยู่ไม่มากนัก ต้นไทรใหญ่ ตามตำนานหลังจากที่พระสังเหาะหนีออกมาจากปราสาท ได้มาแวะพักอยู่ใต้ต้นไทรด้วยความเหน็ดเหนื่อย ซึ่งเชื่อกันว่าต้นไทรยักษ์เก่าแก่ภายในวนอุทยานแห่งนี้ คือต้นไทรต้นเดียวกันกับในวรรณคดีเรื่องสังทองนั่นเอง นอกจากนี้ภายในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายหลายจุด อาทิเช่น เมรุนางพันธุรัตน์ จุดชมวิวคอกช้าง ถ้ำมะยม จุดชมวิวทุ่งเศรษฐี ที่พร้อมให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติ และศึกษาตำนานวรรณกรรม อันทรงคุณค่ายิ่งของไทย